แปลงสาธิตนี้ เป็นนาของ สอนชัย หมู่ 5 บ้านแก่ง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ ทำนา โดยการใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ฉีดพ่น สังเกตว่าข้าวจะเขียว เขียวนาน สวย ใบตั้งไม่เป็นโรค กอใหญ่ มีน้ำหนัก และได้ผลผลิตไม่ต่ำเกวียนมาหลายปี แต่ วันนี้ ได้มีการทดลอง ใช้ โปรตีนอะมิโน RD251 อีก รูปแบบหนึ่ง คือ การเทลงไป ในนา การเทลงไปในนาข้าว โดยใช้โปรตีนอะมิโน RD251 นับว่าเป็นวิธีการที่ มีอนาคต เป็นเส้นทางลัดเกษตรพรีเมียม คุณภาพสูง วิธีการก็คือ นำโปรตีนอะมิโน RD251 มา เทใส่ฝา 25 ซีซี นะครับ 2 ฝาต่อ 1 ไร่คือ 50 ซีซี ต่อ 1 ไร่ 500 ซีซีต่อ 10 ไร่ หลังจากที่เทแล้ว 1 ฝานะครับ เรา นะครับ เราเทลงไปเลย เทลงไปในน้ำ น้ำในนาก็จะพาไปนะครับ จะพา โปรตีนอะมิโน RD251 ไปนะครับ ฝาที่ 2 ต่อ 1 ไร่ เราสาดลงไปนะครับง่ายๆ จะพาไปเอง ข้าวที่ท่านเห็นอยู่นี้ คือข้าวที่ มีการเทลงไป 1 ครั้ง ช่วงปักดำใหม่ๆนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 เดี๋ยวจะติดตาม ดู อัตราการเจริญเติบโต และ การซึมกระจายซึมแพร่ ว่า จะซึมแพร่ได้ พื้นที่เท่าไหร่ นะครับ โปรตีนอะมิโน RD 251 ช่วงนี้มีโปรใกล้หมดเขต 6 ขวดแถม 4 ขวด ใช้ในข้าว ข้าวเขียว ใบตั้ง เขียวนาน ใช้กับทุเรียนดก ไม่เป็นโรครากเน่าโคนเน่า ไม่มีแมลงมารบกวน ใบสวย โปรใกล้หมด 6 ขวดแถม 4 ขวด จาก 6,000 บาท เหลือ 3,600 บาท โทร 080 895 9244 080 895 9244 ID Line RD 251 R เล็ก D เล็ก RD 251 R เล็ก D เล็ก เปรียบเทียบนะครับ แปลงที่ใช้โปรตีนอะมิโน RD 2551 เทใส่ลงไปในนาข้าว 50 ซีซี ต่อ 1 ไร่ แต่เราเทตรงนี้เลย บริเวณเนี้ย ให้น้ำพาไปเอง ว่าจะมีความสามารถซึมแพร่ไปได้กว้างมากน้อยเพียงใด สังเกตดูว่าข้าวจะเขียวไปได้ไกลนะครับ หวังว่าจะไปได้ครบ 1 ไร่ต่อ 50 ซีซี 500 ซีซี ต่อ 10 ไร่ เรามาดูแปลงที่ไม่ได้ใส่ ไม่ได้เท โปรตีนอะมิโน RD 251 กอจะเล็ก อย่างเห็นได้ชัด ข้าวจะโตช้ากว่า